ครับ อันนี้จะมาสาธิตวิธีการใส่สวิตช์พวงมาลัยนะครับ เป็นของแท้ศูนย์นะครับ ก่อนอื่นต้องตรวจสอบก่อนว่าพวงมาลัยเรามีถุงลมนิรภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใส่ได้เลย การแทงไขควงเข้าไปเพื่อปลดล็อกแป้นแต่จะมีสองรูอยู่ซ้ายและขวา เวลาเราแทงเข้าไปก็คือ ให้งัดตำแหน่งแนวแบบนี้นะครับ เมื่อดันออกแล้วให้เอาไขควงแบนดันกิ๊บล็อกสายไฟก่อนนะครับ สายแต่ดึงออกได้เลย ส่วนแจ็คที่ล็อกถุงแอร์แบ็กให้เอาไขควงปากแบนงัดแผ่นสีเหลืองนี้ขึ้นนิดนึง นะครับ ดันขึ้นแล้วดึงออก ที่ยึดพวงมาลัยเป็น น็อตลูกบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ ขันน็อตสี่แฉกสองตัวนี้ออกนะครับ เป็นตัวยึดฝาหลัง ก่อนจะเอาพวงมาลัยออกมาเนี่ยดูตำแหน่งแนวให้ได้ก่อนนะครับ ตอนใส่จะได้เรียบเหมือนเดิม นี้เอาฝาหลังออก เอามือดันกิ๊บสองตัวนี้นะครับ แล้วก็มาขันน็อตยึดสองตัวเพื่อจะใส่สวิตช์ รถที่มีถุงลมนิรภัยที่พวงมาลัยแล้วเนี่ยเขาจะมีปลั๊กรอให้เสียบใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือปลั๊กของแท้ศูนย์ชุดนี้ เราเสียบสายเข้ากับสวิตช์ก่อน แล้วเพิ่งเราค่อยใส่ฝาปิดด้านหลังคืนกลับเหมือนเดิมนะครับ ใส่ให้ตรงเหมือนตำแหน่งตอนเราถอดนะครับ เอาปลั๊กสวิตช์พวงมาลัยนะครับ เสียบเข้าตำแหน่ง นี่สาย แอร์แบ็ก กดเข้าก่อนนะครับ แล้วค่อยกดแผ่นสีเหลือง อย่าลืมเสียบสายไฟให้ครบนะครับ ทีนี้พามาทดลองดู ไฟดีสีแดงนะครับ ปุ่มโหมดนี่ก็คือจะเปลี่ยนจาก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth
มีวิตามิน
เอส ดี card
เอสูง ช่วยในการมองเห็น
เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนเพลง
ติดต่อไม่
เรียบร้อยครับ
Cool Fahrenheit เก้าสิบสาม
ขอบคุณมากครับ
Presents.